สวัสดีครับ ครูวีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครูวีสอนภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้เนี่ยครูวีก็จะมาพูดถึงนะครับโครงสร้างต่างๆของภาษาอังกฤษนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับในบทเรียนนี้เนี่ยครูวีขอเรียกว่า English Grammar by ครูวีนะครับก็คือหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะครับ จากที่ครูวีสรุปมานะครับ มีทั้งหมด สิบห้า หัวข้อนะครับที่ครูวีจะทำไว้ใน playlist นี้ที่เกี่ยวกับ grammar นะครับ แต่จะทยอยลงทีละคลิปทีละคลิปนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเตรียมเนื้อหาสรุปเนื้อหาให้สั้นใจความกระชับที่สุดนะครับ เพื่อแบ่งปันให้กับท่านที่เข้ามาฟังนะครับ ในช่องของครูวีจะได้เข้าใจง่ายๆ เนื้อหาทั้งหมดนะครับของครูวีนะครับในเรื่องของ English Grammar เนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า หัวข้อ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ เนื้อหา English Grammar by Kru V นะครับ มีทั้งหมด สิบห้า หัวข้อด้วยกันนะครับ ได้แก่ หนึ่ง นะครับ nouns หรือคำนามครับ สอง pronouns คำสรรพนาม สาม tenses โครงสร้างประโยคต่างๆในภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะครับ ซึ่งเมื่อเราเรียนเรื่องของ tenses แล้วจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกริยาสามช่องนะครับ อันนี้จำเป็นที่จะต้องรู้นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเรียนตรงนี้ไม่เข้าใจนะครับ สี่ นะครับ subject verb agreements นะครับ ประธานกริยาสอดคล้อง ห้า modal verbs หรือว่า helping verbs ก็ได้นะครับ เป็นกริยาช่วยนะครับ หก นะครับ infinitive and gerund นะครับ กริยาแท้ กริยา verb ing นะ เจ็ด articles คำนำหน้านามนะครับ ต่อไป แปด นะครับ prepositions คำบอกตำแหน่งต่างๆนะครับ เช่น in on at under เก้า นะครับ adverbs นะครับ พวกกริยาวิเศษนะครับ สิบ นะครับ comparison การเปรียบเทียบนะ อันนี้ดีกว่าอันนั้น อันนั้นดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ต่อไป สิบเอ็ด นะครับ participles นะครับ สิบสอง clauses พวกประโยคต่างๆนะครับ สิบสาม conditional sentence ประโยคเงื่อนไข สิบสี่ passive voice นะครับ ในรูปแบบที่ประธานถูกกระทำอย่างเช่นนะฮะ ฉันถูกแม่ตีนะครับ เราจะเขียนอย่างไรนะฮะ ในรูปประโยคจะไม่เป็นรูปประโยคปกตินะครับ และ สิบห้า ครับ reported speech นะครับ การเอาคำพูดคนอื่นมาพูดนะครับ นี่คือทั้งหมด สิบห้า หัวข้อของ English Grammar by Kru V ครับคำนามคืออะไรนะครับ คำนามคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราครับ ไม่ว่าคำนามนั้นจะนับได้ นับไม่ได้ จะมองเห็นมองไม่เห็นเป็นความรู้สึกนะครับ ก็คือคำนาม คำนามก็จะแบ่งออกเป็นอยู่สองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ คือคำนามที่นับได้นะครับ กับคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ซึ่งคำนามที่นับได้นั้นเนี่ยเวลาเราพูดนะครับ เราก็จะต้องมีการใส่ a กับ an ไว้ข้างหน้า ให้รู้ว่าคำนามนั้นเนี่ยนับได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างครับ ถ้าจะบอกว่า Kru V has house ครูวีมีบ้าน เหมือนภาษาไทยได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ในภาษาอังกฤษไม่ได้ ดังนั้นครูวีจะต้อง has แล้วก็มี a หรือ an house เพราะว่า house นับได้แล้วครูวีมีบ้านหลังเดียว ก็จะต้องใส่ a a house ไว้ข้างหน้านะครับ ที่ใส่ a เพราะว่า house นั้นเป็นเสียงพยัญชนะนะครับ แต่ถ้าบอกว่าครูวี eats an egg egg เป็นเสียงสระ ดังนั้นต้องใช้คำว่า an egg นะครับ นี่แหละครับ นี่คือคำนามที่นับได้ เราจะต้องใส่จำนวนอยู่ข้างหน้าเสมอเวลาเราพูดนะครับนะ หรืออถ้าเกิดมีอยู่ สอง สิ่งขึ้นไป เราก็ใส่จำนวน หรือใส่คำว่า many ไว้ข้างหน้านะครับ เช่น ครูวีมีรถ สอง คัน ต้องบอกว่าครูวี has two cars นะครับ จะไม่บอกว่าครูวี has cars เพราะว่าไม่รู้ว่า how many cars ไม่รู้ว่ารถกี่คันนั่นเองนะครับ ดังนั้นคำนามจะต้องมี a หรือ an ไว้ข้างหน้า หรือคำบอกจำนวนเสมอนะครับ สิ่งที่ครูวีพูดนะครับ อาจจะไม่ละเอียดเท่าในเนื้อหาที่ครูวีสรุปมา แต่ครูวีอยากจะพูดนะครับ สั้นๆ ง่าย ๆนะครับ ให้พวกเราที่มาดูคลิปนะในช่องของครูวีสอนภาษาอังกฤษนะครับ ได้เข้าใจแบบง่าย ๆนะครับ ต่อไปนะครับคำนามนอกจากใส่ a หรือ an แล้วนะครับ ถ้าคำนามนั้นนะฮะเราต้องการทำเป็นพหูพจน์คือมากกว่า สอง สิ่งนะครับ เช่น จากที่เรามีบ้านหลังเดียว กลายเป็นมีบ้าน สอง หลังนะครับ ก็จะต้องทำตามต่อไปนี้ครับ
กฎการเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์นะครับนะ อันที่หนึ่งเนี่ยโดยทั่วไปนะครับนะคำนามในภาษาอังกฤษนะฮะถ้าเป็นคำนามที่นับได้เนี่ยเราสามารถที่จะเติม s ได้เลยนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับคำว่า purse คำนี้นะฮะเราสามารถที่จะเติม s ได้เลย ก็ออกเสียงว่า purses ครับ กระเป๋าเงินผู้หญิงนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ สองคำว่า job นะครับ ก็เติม s ได้เลยนะครับ ก็กลายเป็น jobs ตัวอย่างที่สามนะคำว่า building นะครับ ตึกอาคารนะครับหนึ่งหลัง ถ้าหลายๆหลังก็เติม s ได้เลย กลายเป็น buildings ตัวอย่างที่สี่เนี่ยคำว่า ticket นะครับ คือตั๋วนะครับนะก็เติม s ได้เลยกลายเป็น tickets เห็นไหมครับว่าคำนามทั่วไปเติมแค่ s ก็กลายเป็นพหูพจน์คือมีมากกว่า สองคำขึ้นไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นคำว่า buildings นะครับ ถ้าเราจะแต่งเป็นประโยค สมมติว่ามีตึกมากมายในกรุงเทพนะครับ ถ้ามีตึกหลังเดียวเราก็ใช้คำว่า there is แล้วต้องใส่คำว่า a building นะครับ อย่าลืมว่าต้องเติม a ด้วยนะครับ แต่ถ้ามีหลายๆหลังนะฮะมีมากมายก็ใช้คำว่า there are นะฮะ there are แล้วคำว่า building นะครับก็เติม s ทีนี้ตรงนี้เราจะมาใส่ a an ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้ามีมากมายเราสามารถที่จะใส่คำว่า many ได้ หรือใส่คำว่า a lot of ได้ครับ
กฎข้อที่สองนะครับบอกว่าถ้า noun นั้นนะครับลงท้ายด้วย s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  h c h o และ x นะครับให้เติม es นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำที่หนึ่งนะครับคำว่า glass นะครับลงท้ายด้วย double s นะครับก็เติม es ออกเสียงว่า glasses นะครับนะเมื่อออกเป็นเสียง glasses แล้วนะครับคำนี้จะมีความหมายแปลว่าแว่นตาก็ได้นะครับแล้วแต่บริบทนะครับ หรือแปลว่าแก้วนะครับนะแก้วหลายใบนะครับก็ได้แล้วแต่เลยนะครับว่าบริบทนั้นหมายถึงอะไรนะครับคำต่อไปคือคำว่า class นะครับห้องเรียนหลายๆ ห้องก็เติม es เป็น classes ครับคำว่า brush นะครับแปลว่าแปรงนะครับ แปรงหลายอันก็เติม es กลายเป็น brushes นะครับ brushes คำว่า coach นะฮะออกเสียงว่า coach หรือ coach ได้เหมือนกันนะครับ เราจะคุ้นเคยกับเสียงที่สองนะคำว่า coach นะครับผู้ฝึกสอนลงท้ายด้วย ch นะครับก็เติม es ออกเสียงเป็น coaches นะครับคำว่า box ลงท้ายด้วย x ครับเติม es ออกเสียงว่า boxes กล่องหลายใบนะครับ ต่อไปคำว่า cargo นะครับ cargo ก็เติม es ครับก็เป็น cargoes สังเกตนะครับว่าเมื่อคำนี้ลงท้ายด้วย o นะครับแล้วเติม es จะไม่มีเสียงพยางค์เพิ่มหนึ่งเสียงนะครับ เพราะว่าตัว o จากเดิมนั้นไม่มีเสียงพวกตระกูลที่ออกเสียงพวกนี้ครับนะดังนั้นคำว่า cargo จึงเติม es เป็น cargoes ออกเสียง s ปกตินะครับนะ cargo ก็คือสินค้าที่ถูกบรรจุนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า fox นะฮะเห็นไหม fox มีตัวเสียง x มาดังนั้นเมื่อเติม es จึงออกเสียงว่า foxes สุนัขจิ้งจอกหลายตัวครับ นี่คือกฎข้อที่ สอง อย่าลืมนะครับ ถ้าตามด้วยคำพวกนี้นะครับ จะต้องเติม es ครับ กฎข้อที่สามนะครับคำนามต่อไปนี้นะครับ แม้ว่าข้อเมื่อสักครู่นั้นนะครับ ลงท้ายด้วย o สามารถเติม s ได้ แต่คำพวกนี้นะครับนะลงท้ายด้วย o ก็จริงนะครับ แต่เติมแค่ s เท่านั้น ได้แก่คำอะไรบ้างไปดูนะครับคำว่า photos เติม s ครับ piano เติม s ครับ avocado เติม s ครับ radio เติม s ครับ
Zoo เติม s ครับ Studio เติม s ครับ Video เติม s ครับ Kilos เติม s ครับ และ Kangaroo เติม s นะครับ ดังนั้นพวกที่มีข้อยกเว้นนี้มีไม่กี่คำนะครับ อันนี้เราต้องจำนะครับ เมื่อมีคำที่ลงท้ายด้วย o แล้วเติม es ลงท้ายด้วย o แล้วเติมแค่ s ก็ยังมีคำต่อไปนี้นะครับนะสามารถเติม s หรือ es ก็ได้แม้จะลงท้ายด้วย o เหมือนกันนะครับ มีอยู่ สี่คำนะครับ ได้แก่ mosquito ยุงนะครับ volcano ภูเขาไฟครับ tornado พายุทอร์นาโดนะครับ และคำว่า zero เลขศูนย์ครับ สี่คำนี้จะเติม s หรือ es ก็ได้ จำไว้ให้แม่นนะครับ กฎข้อที่ สี่ นะครับคำที่ลงท้ายด้วย y นะครับ และหน้า y นั้นเป็นสระก็คือ a e i o u นะครับ เราเติมแค่ s อย่างเดียว แต่ถ้าหน้า y นั้นไม่ใช่เป็น a i o u นะครับ เราต้องเปลี่ยนไอ้เจ้า y ตัวนี้นะครับ ให้เป็น i e s นะครับ เช่นตัวอย่างคำว่า birthday birthday ลงท้ายด้วย y ครับ หน้า y เป็นสระนะครับ ก็เติมแค่ s ตรงนี้นะฮะกลายเป็น birthdays นะครับคำว่า tray นะฮะถาดนะครับ ถาดกินข้าว หรือถาดใส่ภาชนะต่างๆนะครับนะลงท้ายด้วย y ก็จริงหน้า y เป็นสระครับ เติมแค่ s ออกเสียงว่า trays คำว่า key กุญแจครับ ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระครับ เติมแค่ s นะครับ แต่ถ้าคำที่ลงท้ายด้วย y แล้วหน้า y เป็นพยัญชนะต้องเปลี่ยน y เป็น ies นะครับ คือคำว่า city ลงท้ายด้วย y นะครับ แล้วหน้า y เป็นพยัญชนะคือตัว t นะครับ ดังนั้นเปลี่ยน y เป็น ies ก็ยังคงออกเสียงเหมือนเดิมแต่มีเสียง s ออกมานะครับ คือคำว่า cities คำว่า story นะครับ ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะ เปลี่ยน y เป็น ies ครับ อ่านว่า stories คำว่า country ลงท้ายด้วย y ครับ หน้า y เป็นพยัญชนะ คือตัว r เปลี่ยน y เป็น ies ครับ ออกเสียงว่า countries กฎข้อที่ ห้า นะครับคำนามต่อไปนี้นะครับ จะเปลี่ยนรูปนะครับ เมื่อเป็นพหูพจน์นะครับ อันนี้ต้องจำให้มั่นเหมือนกันนะครับ คือคำว่า man นะครับ ออกเสียงเป็น men คำว่า woman ออกเสียงเป็น women คำว่า foot ออกเสียงเป็น feet คำว่า tooth ออกเสียงเป็น teeth คำว่า mouse หนูนะฮะ ออกเสียงเป็น mice คำว่า goose นะฮะ เป็นห่านนะครับ ออกเสียงเป็น geese คำว่า louse ออกเสียงเป็น lice คำว่า person สามารถเขียนเป็น person ที่เติม s ได้หรือเปลี่ยนเป็น people ได้เช่นกันครับ คำว่า child ออกเสียงเป็น children คำว่า ox ออกเสียงเป็น oxen นะครับวัวตัวผู้นะครับ กฎข้อที่ หก นะครับคำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe นะครับ ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น ves นะครับ เมื่อต้องการเป็นพหูพจน์ เช่นคำที่หนึ่งครับคำว่า life ชีวิตนะครับ ลงท้ายด้วย fe เปลี่ยนเป็น V E S ครับ ก็ยังออกเสียงว่า lives เหมือนเดิมนะครับคำว่า thief โจรนะครับ ลงท้ายด้วย f เปลี่ยน f เป็น V E S ออกเสียงว่า thieves คำว่า wolf ลงท้ายด้วย f เปลี่ยนเป็น V E S wolves คำว่า knife ลงท้ายด้วย F E เปลี่ยนเป็น V E S knife คำว่า shelf ชั้นวางของลงท้ายด้วย f เปลี่ยนเป็น V E S shelf คำว่า leaf ใบไม้เปลี่ยนเป็น V E S เป็น leaves คำว่า half แปลว่าครึ่ง เปลี่ยนเป็น V E S half เจ็ดนะครับคำนามต่อไปนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์คือมีหนึ่งอย่าง หรือพหูพจน์คือมีหลายอย่างนะครับ รูปเดียวเขียนเหมือนกันนะครับ คือคำที่หนึ่งได้แก่คำว่า deer กวางนะครับ ที่สอง series ก็คือหนังเป็นตอนๆนะครับคำว่า sheep แกะนะครับคำว่า species สายพันธุ์ต่างๆนะครับคำว่าปลา fish นะครับ ปกติแล้วการเปลี่ยนเอกพจน์เป็นพหูพจน์ของ fish นั้นจะไม่มีการเปลี่ยนรูปถูกไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราจะไปเจอ fish เติม es คือ fishes นะครับ ถ้าเติมแบบนี้นะครับ เราเจอแบบนี้ก็จะแปลว่าสายพันธุ์นะครับ คือปลาหลายสายพันธุ์นั่นเองครับ แปด นะครับคำนามนะครับที่เป็นพวก เป็นกลุ่ม เป็นก้อน หรือที่มีสองข้างสองแขนสองขานะครับ จะมีรูปเป็นพหูพจน์เสมอนะครับ ได้แก่อะไรบ้างมาดูคำแรกนะครับ คือคำว่า arms นะครับ สามารถแปลว่าแขนสองแขนได้ หรือจะแปลว่าอาวุธก็ได้นะครับคำนี้นะนะ เพราะว่าคำว่าอาวุธนั้นมีหลายๆอย่างครับ มากมาย ไม่มีเขาใครเขานับกันนะฮะ อาวุธอีกคำหนึ่งที่เราเจอในภาษาอังกฤษคือคำว่า weapon นะฮะออกเสียงว่า weapon damages นะครับ ถูกทำลายนะครับนะพวกซากปรักหักพังต่างๆนะครับคำว่า goods นะครับ อันนี้ต้องระวังดีๆนะครับ ถ้า good ไม่มี s นะครับ จะแปลว่าดีนะครับ เป็นคำคุณศัพท์ goods เติม s จะกลายเป็นสินค้านะครับ waves คลื่นนะครับ greens นะครับ ถ้าเติม s จะแปลว่าพืชนะครับ พืชสีเขียวต่างๆนะครับ ถ้าไม่มี s จะแปลว่าสีเขียวนะคำว่า stair แปลว่าบันไดนะครับ บันไดปกติแล้วเนี่ยต้องมีมากกว่า สอง ขั้นเขาจึงจะเรียกว่าบันไดนะครับคำว่า scales นะครับ ก็คือตราชั่งต่างๆนะครับคำว่า glasses นะครับ ปกติแล้วก็จะแปลว่าแก้วหลายใบนะครับ แต่ในกรณีข้อนี้นะครับสองข้างก็คือแว่นตานะครับ ดังนั้นคำนี้นะฮะจะแปลว่าแว่นนะครับคำว่า shoes รองเท้าครับจะต้องมีสองข้างเสมอนะครับคำว่า scissors กรรไกรนะครับ จะต้องมี s เสมอ เพราะว่ามีอันเดียวแต่ว่ามันมีอยู่สองข้างซ้ายขวานะครับ เป็นกรรไกรคำว่า boot รองเท้า boot ครับ จะต้องใส่สองข้างนะครับคำว่า headphones นะครับ หูฟังนะครับ หูฟังหูมีอยู่สองข้างครับ เป็นหูฟังอันเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาเราฟังเราต้องฟังสองข้าง เขาจึงใช้คำว่า headphones มี s นะครับ เห็นไหมนะครับคำนามที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้จะต้องอมีรูปเป็นพหูพจน์เสมอนะครับ ซึ่งมีอีกหลายๆคำเลยนะครับ ที่ยกมาให้ดูนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งครับ ต่อไปคำย่อต่างๆในภาษาอังกฤษนะครับ สามารถเติม s ได้เลยถ้ามีเป็นพหูพจน์นะครับนะต้องแต่ต้องดูนะครับว่าคำนั้นนะเป็นคำที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ได้หรือไม่นะครับ ยกตัวอย่าง สองคำที่เราเจอบ่อยๆ คือคำว่า V I P นะครับ ก็เติม s ก็เป็น V I Ps นะครับ ย่อมาจากคำว่า very important persons หรือ people บุคคลนะครับที่สำคัญนะฮะมากๆนั่นเองนะครับ U F Os นะครับ มาจากคำว่า unidentified flying objects นะครับ วัตถุที่บินได้ที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ U F O อย่างคำพวกนี้ O M G oh my god เป็นคำอุทานไม่ได้นะครับ เติม s ไม่ได้คำว่า ASAP มาจากคำว่า as soon as possible คือทันทีทันใดหรือเร็วเท่าที่จะเร็วได้ หรือคำที่เจอบ่อยๆ คือ etc นะครับในการเขียนบทความต่างๆนะครับนะย่อมาจากคำว่า et cetera et cetera แปลว่าเป็นต้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นอันนี้จะเติม s ไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น non count nouns หรือบางทีเรียกว่า uncountable nouns นะครับ คือคำนามที่นับไม่ได้นะครับ นับไม่ได้คำนามที่นับไม่ได้ก็จะอยู่ในประเภทของความรู้สึกครับ ความของเหลวนะครับ หรือมีจำนวนมากเกินไปที่ไม่มีใครมานับกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับคำที่หนึ่งนะฮะคำว่า audience ผู้ชมครับ จริงอยู่ว่าคำว่าผู้ชมนั้นเนี่ยสามารถที่จะนับได้เวลาเราไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะประมาณคนได้ว่าหมื่นคนห้าหมื่นคนนะฮะร้อยคนสิบคนนะครับ แต่โดยปกติแล้วฝรั่งเขาไม่นับกันนะนะครับคำว่า audience คำว่า media นะครับสื่อนะครับสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น social media หรือว่าไม่ใช่ social media ก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างที่แปลว่าสื่อนะครับ เขาก็ไม่นับกันนะครับคำว่า public นะครับสาธารณะถือว่าเป็นคำที่ไม่นับนะครับนะไม่มีการเติม s คำว่าคำว่า data หรือว่า data นะครับหรือ data data ที่คนไทยเราพูดกันนั่นแหละครับ ออกเสียงได้ สอง แบบนะครับ อันนี้แปลว่าข้อมูลไม่นับเหมือนกันนะครับคำว่า food นะฮะอาหารนะครับ อาหารเนี่ยมีรูปเป็นยังไงครับ เป็นอยู่ในเรื่องของคำนามที่นับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าบางทีเราไปเจอคำว่า food เติม s จะแปลว่าอาหารหลายหลายประเภทนะครับคำว่า equipment อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เนี่ยมีความหมายแปลว่าเป็นพหูพจน์อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่เติม s นะครับคำว่า garbage นะครับแปลว่าขยะนะครับคำว่าขยะก็ไม่มีการเติม s นะครับ เพราะว่ามันมีจำนวนมากมายมหาศาลไม่มีใครไปเติมนะครับคำว่า furniture ก็ไม่เติม s นะครับ มีจำนวนมากเครื่องเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ตกแต่งบ้านนะครับคำว่า mail จดหมายก็ไม่เติมนะครับคำว่า money เป็นสิ่งที่ไม่เติมเช่นกันนะครับ แต่ถ้าบอกว่าคำว่า note นะฮะก็คือแปลว่าเป็นธนบัตรอย่างเงี้ยได้นะครับ อย่างเช่น two อ่า ten banknote นะ to ten bank note นะฮะนะฮะเราสามารถที่เติม s ได้นะครับนะ to ten bank notes อย่างเงี้ยเราได้ แต่ว่าถ้าเงินพูดคำว่า money ไม่เติมครับคำว่า cash เงินสดก็ไม่เติมนะครับคำว่า traffic จราจรก็ไม่เติมนะครับคำว่า tea เป็นของเหลวครับนะน้ำชาไม่เติม coffee ของเหลวครับไม่เติมนะฮะ fish sauce น้ำปลานะครับคำว่า ice ของเหลวนะครับนะเป็นน้ำแข็งเป็นก้อนเราไม่เติมนะครับ ถ้าจะเติมก็จะต้องใส่ภาชนะนะครับ meat เป็นเนื้อนะครับคำว่า air อากาศ love ความรักความรู้สึกนะครับ เติมไม่ได้นะคำว่า bread ขนมปังขนมปังคำนี้เขาจะเติมไม่ได้นะครับนะคำว่า luck โชคดีนะฮะคำว่า wealth นะมั่งคั่งคำว่า happiness เรื่องของความรู้สึกความสุข และคำว่า smoke คือควันนะครับ พวกนี้จะเติมไม่ได้นะครับ ดังนั้นคำนามที่เป็นพวกของเหลวจำนวนมากความรู้สึกเราจะไม่เติมนะครับ แต่ไอ้พวกของเหลวหรือว่าของที่จำนวนมากเราสามารถที่จะเติมได้ โดยเราสามารถที่จะใช้โครงสร้างประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็บวกด้วยนะฮะภาชนะนะครับที่ใส่บรรจุแล้วก็ออกตามด้วยของเหลว เช่นอย่างที่บอกนะครับว่า a cup of coffee นะฮะอย่างนี้กาแฟหนึ่งแก้ว ถ้าสมมุติว่ากาแฟสองแก้วนะครับ ตรง a ก็เปลี่ยนมาเป็นอ่า two นะฮะ two cup แล้ว cup เติม s ได้ครับ two cup of coffee นะครับ ประมาณนี้ ทั้งหมดที่พูดมานี่ครับ คือกฎการเปลี่ยนเอกพจน์เป็นพหูพจน์นะครับ ดังนั้นคนที่เรียนภาษาอังกฤษนะครับ จะต้องจำกฎพวกนี้ให้ได้นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับคำนามที่นับได้และก็กฎของมันมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฟังบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับ ดูซ้ำแล้วดูซ้ำอีกจนเราจำได้ครับนะ Kru V ไม่มีอ่า paper sheet มาให้ในลิงก์นะครับ อยากจะให้พวกเราได้ฟังนะครับ ไปทำงานก็เปิดฟังไปทำงานอยู่บ้านนะครับ หรือทำธุระต่างๆนะครับ เราก็เปิดฟังได้นะครับ ฟังช่อง Kru V สอนภาษาอังกฤษนะครับ ได้ประโยชน์ได้สาระฟรีๆครับ ไม่เสียเงินนะครับ ฟังบ่อยๆ ฟังซ้ำๆ แล้วเราก็จะจำได้เองนะครับ ต่อไปเราก็สามารถที่จะรู้นะครับว่ากฎนะครับ การทำจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ต้องทำอย่างไร ต้องมีกฎอะไรบ้างนะครับ Kru V หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสิ่งที่สอนไปนะครับเกี่ยวกับคำนามนะครับ พวกเราที่มาฟังนั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ใครที่ฟังไม่ทันนะครับหรือว่าอยากจะฟังใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาใน YouTube นะฮะมาฟังนะฮะมากดซ้ำกดฟังฟังหลาย ๆ รอบฟังบ่อย ๆ นะครับ แล้วจะทำได้เองนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาของ Kru V นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในบทต่อไป สวัสดีครับ